ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับกะเหมือนเดิมครับมื้อนี้ ว่าได้ไปทางไหนครับกับมาเล่นน้ำอาจารย์ใหญ่เฮาคุณพ่อเฉวียนกะ บอกว่าเอานกเขาชวามาต่อให้แน่ว่าสั่นไป มื้อนั้นเราพาอีเมียไปเอาไหมครับเอาไหมไปส่งเพิ่นบัดนี้ไปเจอนกตัวไหม อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งก็เลยเอามาต่อให้แล้วครับแต่ว่า ไปว่าหันบ่ได้ทำการถ่ายคลิปให้เบิ่งครับเพราะว่า เอาไปต่อสถานที่เพิ่น ข้างๆเพิ่นเฮ็ดเฮียนครับแล้วก็เพิ่นตัดเหล็กออกเหล็กจะว่าแม่นเฮ็ดอิหยังบุเปิ้งปังเปิ้งปัง ก็บ่คิดว่าสิได้ดอกที่แรกแต่ว่ามันก็หวงเนาะครับเนาะนกตัวนั้นหวงต้นนั้น ไปใส่ถือต้นครับก็เลยเรียบร้อยแล้วว่ามันถือตัวละ ถือบ่ถือจังไดเดี๋ยวไปถามคุณพ่อเบิ่งเอาคุณพ่อเฉวียนสวัสดีครับผม
ครับ
ถือตัวอยู่แน่นอนพ่อเนาะคิดว่า
ครับถึงตัวเขาสว่าแท้ๆนะครับ
<laughs> ถือตัวนกเขาสวาแท้ๆแต่บ่รู้ว่าสิแม่นตัวหมายว่าแต่ว่าคุ้นอยู่
ครับกินเนี่ยเราคน
แม่นกินเงียพร้อมครับเอ้านี่ ได้มาบ่หันล่ะครับเนี่ย โอ้กินเงี้ยพร้อมเอารอดอยู่ดอกจังไดก็รอดแหละคันกินเงี้ยแล้วไป เห็นจังไหนคือไปมักมันเถอะวะ
โอ้ไปเล่นน้ำลงคมเป็นไปส่งสินเพิ่นไปเอาผ้าไหมไปส่งเพิ่น
อ่า
แล้วไปเล่นน้ำเล้า เป็นนางฟังอยู่เอ้านกตัวนี้ที่ยังกอดดีแท้นอวะ นั่นก็กอดนั่นก็คู่ว้าวว้าวแท้
กินเงี้ยครับผมกินเงี้ยแล้วอันเดียว
บอกแต่เก็บมาต่อให้กันนะแต่น่ะ นกเจ้าของก็บ่พอติดต่อได้เลย
เรียบร้อยครับเราเสียเบียร์2กระป๋องผลว่าหัน มีขาหัวได้นกตัวเนี่ยเนาะ <laughs> ขาหัว80ครับว่าหัน เบียร์2กระป๋องเนี่ย
มันเจ้าของก็ไม่เจ้าของกินนะ
ถือตัวอยู่ได้นะพอเนาะ
ครับ
เพราะว่าเท่าที่นั่งรุ่นนั่นกันกับคุณพ่อเนี่ย ว่ามันถือตัวแหละ
นั่งอยู่ใต้ต้นนั้นบ่สุคน
ยังวะ เป็นนกที่แบบมึนครับเพราะว่าเมื่อกี้นั่งอยู่มีพ่อคม แล้วก็พ่อชัยเวียนแล้วก็ผม3 คน 4 คนกับอีแม่ผู้หนึ่ง
มันก็หมดกินเราอีก
แล้วก็ <laughs> นั่งอยู่ใต้ต้นครับแต่ว่ามันก็มึนครับนกตัวเนี้ยก็ สามารถถือได้ที่แรกนกต่อกับบ่ทันเล่นปานใดเพราะว่านกต่อมันก็แนวนั่งเว้ากันเสียงดัง แล้วเพิ่นก็ตัดเหล็กเคาะเหล็กอยู่เฮียนตรงข้ามแล้วก็
กินเนี่ย
บาดนี้ก็นั่งรุ่นโดนเติบครับผมประมาณก็เกือบชั่วโมงอยู่ คุณพ่อก็ว่าเอาตะไคร้ไปนั่งสารพนะฮอดก็บ่ได้สารซ้ำนั่งรุ่นนก เพราะว่ามันเข่ามาเลยครับเพราะว่านกต่อเขาขันขึ้นแล้วมันเข่ามาเลยแล้วมันรุ่นได้รุ่นกันคักอยู่ว่าหั่น แต่ว่าก็เสียดายเพราะว่าที่บ่ถ่ายให้เบิ่งมันก็ยังว่าครับสถานที่มันบ่เอื้ออำนวยครับถ่ายบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นตัดเหล็กแล้วก็เคาะเหล็กแบบสุดยอดเลยครับถ้าปานนั้นก็ถือว่าได้ถือว่าโชคดีครับผม ก็ กินยาพร่ำบัดเนี่ยได้มาแล้วครับ เป็นนกเสียงกลางนะครับนกตัวเนี้ยแต่ว่ามันหังออดดีกับว้าวดีว่าสั่นแล้วว่า
มืออื่นก็เสียออกต่อลองเบิ่ง
ไหมเขาว่าสั่น
อยู่กับคนเนาะ
<laughs> นกอยู่กับคนพนมือเนี่ยออกตอนเลยอย่างไรเขาว่าสั่น นี่ครับแต่ว่าเอามาก็เห็นกินเงี้ยแล้วล่ะพูดถึงว่าก็โอเคแล้วครับเนี่ย
อยู่ทำคนเลี้ยงเลยนะ ก็ขำกับผมว่าไงเนาะ
นกนี่ถือว่านิ่งมากเลยครับเพราะว่านิ่งยังมาตีขนาด เมื่อกี้นั่งอยู่ใต้ต้น4-5 คนครับผม กับคุณพ่อคมทั้งพ่อเจเวียนแล้วก็อีเมียอยู่น้ำกัน มันหังถือเสยนี่นะครับตามเห็นนี่แหละครับตัวนี้แหละ คุณกินยาพร้อมปะนะ
เว้าสนุกต่อ เจนความพเนียดกลับไปกลับมา
เต้นความพะเนี่ยจนว่าบ่ได้สารตะไคร้เลยเว้ยว่าหั่นนะ จากนั่งสารตะไคร้อยู่แล้วนั่งรุ่นเลยครับบัดนี้วางเลยพะนะนั่งรุ่นน้ำกัน รุ่นไปรุ่นมาให้ตัดเสียงพะเนียดฟับ ขนไงกลุ่มกับแม่นละครับนี่กินยาแล้วโอ้คือ นี่นะครับตัวตนนกติดต่อมาได้ ก็ บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเอาแต่ว่าแล้วว่านกมันอยู่ใกล้คนครับมันก็มีโอกาสที่จะเป็นต่อไปอยู่แล้วว่า นกอยู่กับคนครับผมอยู่ข้างทางดำพ่อม บ้านคุณพ่อคมเราก็เป็นเฮียนอยู่ข้างทางดำนี่ครับ เป็นเฮียนอยู่ข้างทางดำต้นมะขามติดถนน รถพ่วง
รถก็แล่นดู
รถพ่วงรถดำรถเปียบรถขายไก่ขายหมูขายเป็ด แลนกายครับเมื่อกี้ ก็เลย
จนมาจ่าว่าหยังไปโผล่ไปทั้งของ
มันก็เลยสามารถ ผมก็เลยว่าสามารถถ่ายคลิปให้เบิ่งได้เมื่อกี้ เชิงรถอีหยังเนี่ยหมูเทิงรถนักเรียนเด็กน้อยเทิงรถโอ้ยหลายอย่างครับ
ธรรมดาเลยถนนดำเนาะ
นั่นวะติดถนนดำธรรมดานี่ เอาครับผมใส่ขนพร้อม
มันไม่ตื่นกล่องวะ
บ่ตื่นครับนี่บ่ตื่นเลยเนี่ยเอา อีเดีย กินเงี้ยพร้อม นี่นะครับบ่ได้ไปทางไหนดอกมื้อนี้พะเนียดเป็นไหนพอพะเนียดเนี่ย
ครับพนันมื้อนี้บ่แล้วกระจมบ่แล้วเพราะอันไหน
เป็นหนังคือวางท่าน ไปใส่เนี่ยคือบ่แล้วช่วงเช้าเฮ็ดหยังครับ
เท่านี้ เท่านี้กับ ไปใช้หลังมือเท่านี้
พร้อมส่งอยู่หลังเดียวคือหลังบอกหอย3หน่วย
อันนี้ก็เห็นเมื่อวานนี้
อ๋อเนี่ยได้กระโจม
แล้วเมื่อวานนี้มาท่านได้เห็นกับคนไก่ซ่าน
นี่ครับ
อันนี้ก็มาก่อ
อันนี้พะเนียด
สวยเติบ
อันนี้พะเนียดเจ้าของเองบ่เนี่ยหลังเนี่ย เอาไว้หลังเนี่ยเดี๋ยว นี่ครับหลังที่แล้ว นะ
มันก็มาก็ตอนสวย
หลังนี้เป็นหลังที่ว่า ทดสอบ สาวครั้งแรก โอ้ยว่าแม่นทดสอบหลังพุ่นครับหลังที่ใส่กับสาวแต่ว่าหลังนั้นเราเอาไปใส่ เราก็เลยเอาหลังนี้มาเปลี่ยนที่เราเห็นหลังนี้เราเห็นซุ่มไว้ครับ พะเนียดซุ่มครับหลังเนี่ย กระโจมใหญ่ครับหลังเนี่ยบอกเลย เพราะว่ามันเป็นพะเนียด สร้าง
<laughs> ผมเนี่ยแต่ของมันจะใส่
พะเนียดเจ้าของไว้ถ้าใส่บัดนี้ เราเลยเปลี่ยนเอาหลังน้อยขึ้นสาวว่าซั่นว่า เราเลยเอาหลังใหญ่แต่ก็น้ำหนักก็โอเคครับผมขึ้นสาวได้เพื่อนไม่มีปัญหาเลย นี่ รับประกันความใหญ่ครับหลังเนี่ย ห่างเบื้องนะพ่อ เอาห่างให้เบื้องนะ
ประมาณนี้
นะ นี่ขึ้นนะครับประมาณนี้หลังไง สูงดีครับผม ใส่ลันเบ้าง โอเคครับผม นี่ครับหลังนี้ เอาหลังนี้ที่แรกเป็นของคุณพ่อครับแล้วเอาหลังนี้ไป บัดนี้มันมี
ว่าจะของไว้ตัดต่อ
บัดนี้เราเลยเอาเปลี่ยนที่แรกเราว่า
เรื่องหลังหน่อย
เราเลยเปลี่ยนเอาหลังน้อยไปครับเพราะว่าหลังน้อยมันเป็นอันคันควงที่ว่าบ่ต่อเนื่องกันเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง
มันคงต่อกันเลย
นี่ครับคันควงต่อเราเลยว่าเราว่าอยากส่งลูกค้าแล้วว่านี่ ครับมันเป็นเหล็กต่อแต่ว่ามันก็ พูดถึงว่าก็ใช้งานปกติแหละครับวันนี้เราเลยเปลี่ยน เรื่องของเรื่องเราเลยเอาหลังนี้ไว้ครับนี่เราเลยจะเอาหลังนั้นแทน
อันนี้เห็ดหวาน
แต่ว่าหลังนั้นหลังใหญ่ครับผมเนี่ย
อันนี้เห็ดมื้อนี้
นี่ครับเบิ้งใส่กันเลยตัวนั้นใหญ่กว่าครับผม เบิ้งไม้นี่กับหูครับนี่เด้ หลังนี้ใหญ่กว่าครับก็เลย อันนี้ก็เฮ็ดกระโจมแล้วแต่หลังเนี่ย อันนี้แล้วมือวานมาท่านเนี่ย
ก็เมื่อวานมื้อนี้ก็มื้อนี้
อันนี้อันก้อมือนี่ยังบ่ทันแล้วครับเนี่ย นี่ครับผม ครับบ่ได้ไปต่อนกก็สิแล้วอยู่ได้เนาะว่าหั่นน่ะ
แม่น
ไปรุ่นนกแหละครับว่าหั่นพากันรุ่นนกก็ สิว่างชั่วโมงกับ30นาทีแหละครับเพราะว่าขี่ไปทั้งไปทั้งกลับทั้งไปนั่งเล่นนั่งหยังความคุยกันก่อนที่แรกบ่ทันใส่นกเลย
ธรรมดามันก็ได้อันนึงแหละคันบ่เป็นต้นหรอก
ยังว่า <laughs> นี่ครับผม เกิด ชุดนี้ก็6ใบคือว่าแหละครับผม ถ้าว่าผู้มานก็เป็นคุณพ่อเสวียนละมานแล้วเมื่อเนี่ย ครับเดี๋ยวก็ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ ครับเกิด นั่งเว้ากับคุณพ่อ ก็ว่าแม่นอยู่มันหอมใบตะไคร้มาจังได นี่ครับ เฮ็ดหยังเนี่ยพ่อลองเว้า อธิบายให้ฟังหน่อยครับผู้ลางคนเพิ่นบ่เข้าใจ
ไปเขามัน แก้นก มันย่านมันป่วยมันเป็นสิวเป็นหยังกันได้
ใบตะไคร้บ้านเฮาเนี่ยบ่
แม่นตะไคร้อ่อนยองใส่กับมัน
ข้าวเปียกเจ้า
ข้าวเจ้ากับ ใบมะขามอ่อน
ไม่ใช่ห้องใบมะขามเพิ่นเด้อนะ
ใบมะขามอ่อนให้มันทาย
โอ้นี่ครับ
กับมัน
ใส่ใบตะไคร้นี่ยองใส่หอมดีๆครับผม
ยองใส่กันดีๆแล้วก็ ใบมะขามมันบ่เห็นแหละมันเข้าในนี่เบิด
โอ้ บักขามนี่บักขามสมหรือบักขามหวานเนี่ยบัดเนี่ย
ความสมความมันบ้านเฮามีดอก
เตี้ย <laughs> โอ้เอาใบบักขามใบบักขามมัวเขาเอาใส่ต้มไก่เนี่ยเตี้ยบักขามสมอ่อนๆเนี่ย
ใบอ่อนอ่อนๆยอดอ่อนมัน
โอ้เอาหยอดอ่อน มันสิแก้หยังพอมันเป็นยาถ่ายท้องนกหรือจังได
ถ้าท้องนก
โอ้ถ่ายท้องแบบยาอันนี้คือยาโบราณมันเถอะ
แม่น
สูตรโบราณเนาะเนี่ย ใบตะไคร้กับใบบักขาม
แม่น
ยอง เขานี่ได้ฟัดได้หยังก่อนมาพ่อตะก่อนสิเอามาเนี่ย
ไม่ล้างน้ำบอกสามน้ำสี่น้ำไปแล้วย่องออกดีๆ
เต้ เขาที่เอามาใส่กับบ่แม่นว่าเอามาใส่เลยก็ต้อง
บัว
3-4 น้ำ
สามสี่น้ำแล้วมันตากแห้งๆแล้วจังค่อยมาย้อง
โอ ครับนี่ถือว่าคัดเข่าเด็ดสุดยอดเลยครับเนี่ย มีขั้นตอนการทำกะ บ่หลายครับบ่หลายขั้นก็ถือว่าเฮ็ดได้แต่ว่ามันใช้เวลาเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ามันล้างหลายน้ำล้างหลายน้ำก็แป๊บเดียวแหละครับพูดถึงว่าน้ำ3น้ำ4น้ำแล้วก็เอามาตากให้แห้ง
ใบใส่ยอดผักใส่
ตาก ผักไส้
แม่น
ผักไส้ภาษาไทยคืออย่างมะละเนี่ยบ่
มะละ
โอ้
มะละขี้นกเขา
โอ้มะละขี้นก เอายอดมัน
เอาเคี้ยมันแหละลาวมาทั้งใบมันแหละมันยองใส่กับ
เอาเขีย เตี้ย โอ้
ใบมะขาม ตะไคร้
3ใบเพิ่นติเด้อเนี่ย
ไว้ขันบ่เลี้ยงเสียมันถึงสูตรที่เลี้ยงกันหลายใบอยู่แหละ
มีใบยังหญิงเนี่ยว่ามาเบิ่ง
แล้วก็ใบบ้านเขาเอิ้น บุรพอกละพานี่แหละ
โหระพา
แม่นไปตู้ไทยกับไท้ย
โอ
แล้ว
ใบกะเพราพั่ม
กะเพรากับ บุรพานี่แหละ
โอ้กะเพราก็ได้โหระพาก็ได้เอามายองใส่
ยองใส่
มะละ
มะละ
ตะไคร้ใบมะขามโอ้หลายใบตัวเนี่ย
เขาก็เรียกเอาซอๆกันมาใส่ยองใส่ตะไคร้นี่เจ็ดพิเศษเนี่ยมัน หอมๆเขียวๆซะก่อน
อืม
นี่มันจะหาวหาวโดนหาวโดนก็หัวหัน
โอ้หาวเลยเหรอเจ๊
แมน พอยาไหนกระสุนนี่บ่ได้ดอก
เป็นยะ
คึกดี
คึกดีครับนี่ยานกคึกสูตรโบราณครับผม นี่คือเป็นยานกคึก
ตะกี้มันบ่มีหัวหันเฮ็ดแต่จังซี่แหละ บ่มีดอกหัวหันแต่แก
โอ้ซุ่ม โอ้ตะกี้เลี้ยงได้ข้าวเปียกได้แต่พอ
ใส่แต่ข้าวเปียกนี่แหละแนวปรุงมันน่ะ
โอ้ซุมมื้อนี้มีหัวอาหารมาแน่เนาะ
แม่น
นี่ครับเป็นอีกสูตรหนึ่งเอาถือว่าได้สูตร
แต่ว่ามันขึ้นโดนก็หัวหันขึ้นแล้วบ่ลงไง
เล่นได้เรื่อยๆเนาะ
เอาเรียนไปเรื่อยๆหางสั้นจริงนึง คนซุมื้อนี่บ่อยากขัดเขาบ่อยากหยังเด้สำบายอ่ะ
เพราะว่ามีหัวอาหารแล้วเดียแม่นครับว่า
แม่น มันก็บ่ใครกินนั้นบ่มัก
โอ้
เพราะว่ามันบ่มี กินลงไปก็ระคายคอมันเด้
อืม
คันบ่ขัดดีๆบ่นั่นดีๆสังเกตว่าเอ๊ะนกคือบ่กินข้าวเปียกเนาะบ่แม่นเด้
โอ้
เราต้องล้างเขาดีๆล้างน้ำออกสามน้ำสี่น้ำให้มัน
บ่แม่นว่าตักไข่ๆมาให้มันเลยเนาะ
ว้ายบ่กินบ่ใครกินกินก็กินบ่ดี
อืม
สู่เฮาปรุงบ่ได้
ต้องเอาไปล้าง แล้วก็มาขัดอีกแล้วก็เอาใบสมุนไพรบ้านเฮามายองใส่อีก
ล้างเอา ล้างน้ำที่แรกน้ำดำปื้อๆที่เขา
อืมนี่ครับ
แต่ว่าสารนี่ยังเดี๋ยวจังว่า
เนี่ยมันผ่านรถเกี่ยวมาเนาะ
แม่น
ซุมื้อนี้ก็ยังมา
จังว่ายาฆ่าแมลงจังว่าอีหยังแล้วตกค้างอยู่หั่น
แม่นครับเพราะว่าบางคนก็ฉีดปุ๋ยเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
แม่น
บางคนก็ฉีดยาฆ่าหญ้ายาหยังในบ่มันก็ยังมาครับซุมื้อนี้มันก็เฮ็ดนาซุมื้อนี้นี่มันเป็นแบบคล้ายๆว่ามันมีสารเคมีแหละครับส่วนหนึ่งเลยล่ะ ก็หายากอยู่ดอกครับที่ว่านาผู้ใดที่ว่าสิใส่แต่อัน
อันนี้เฮาเฮ็ดไว้ ส่ำนี้เฮาก็ได้กินโดน
บ่ใส่สารเคมี
นกเฮาบ่หลายตัวเก้าตัว10ตัวเฮาก็เฮ็ด ส่วนสิเบิดเฮาก็เฮ็ด
แต่ว่ายังว่าเนาะอัน
แต่ว่าสิเบิดจังว่าเฮ็ดใหม่มันก็บ่ใช้เวลาโดนนี่ล่ะ
บางทีอันคุณพ่อกับอาจารย์บางท่านเพิ่นเลี้ยงนกหลายเนาะเพิ่นก็บ่มีเวลาขัดคือว่าหั่นล่ะ
แม่นคันบ่มีเวลาขัดก็ล้างออกก็ดี
ก็ใส่ อืม
ล้างเอาขี้แกบเอา ดำๆน้ำดำๆมันออก
ยังว่า
ยองออก จนว่าน้ำใสมันค่อยเซา
โอ้ ครับ นกเขาชวากันเอ้าถือโตอยู่ละ <laughs> นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึงนะครับนี่สูตร
นกเขาชวาเนี่ยมันคือบ่กินข้าวเปียกนี่
มันก็เบิ่งตาเม็ดเข่ากับตัวนกแน่เนาะ
บ่แม่นเด้บัดตกลงมาเนี่ยข้าวเปียกวางอยู่นี่มันจะตอดกินอยู่เด้
อืม
บัดเฮาจับมาขังคือบ่ใครมา
จับขังตุ่มกินแตหัวอาหารเล่นมา
แม่น กินแต่หัวอาหารเดียวกินกันนิดเลย
<laughs> ธรรมชาตินี่
ถ้าลังโตก็กินหมูแดงถ้าลังโตก็กินหมูขาว
โอ้ นี่นะครับถึงมีอันอหย่างก็อาหารเม็ดรวมเนาะ
แม่น
มีสีแดงสีดำสีเหลืองสีขาวพุ่นแหละครับมีสัตว์สีพุ่นน่ะไปเบิ่งคันสังเกตเบิ่งดีๆบางตัวก็กินแต่ละสีบ่คือกันบางตัวก็เลือกแต่เม็ดดำ บางตัวก็เลือกแต่เม็ดขาวกับเม็ดครีมครับบางตัวก็
หัวอาหารคือกัน หัวอาหารเนี่ยหมู
<laughs>
เป็นแกบก็หลายคือกัน ถ้าบ่ล้าง
อืม
สังเกตว่าโอ้ว่ามันหน่อยเด้อ เอามาล้างน้ำมันฟูกับน้ำคือกับเขา เปียกเขานี่แหละ เอาไฟออก
อ่ะก็ ท่านใส่เบิ่งไม่เช้านะท่านร้องไปก็
บ่มันก็ไปเหยียบ
ป๋าไปเงียบจังไหน
เอาผ่าน
นี่เดียว
สมองเขาเนี่ยเรา
ป๋าเห็ดใส่อย่างดีเอาเดี๋ยวให้เราเบิ่งก่อนครับนี่เสาไหม
ก็ตัดเหยียบแล้วเนี่ย
เอา ถือเบิ่งเป็นจังไหนป้าพุ่นน่ะ
ใช่เหรอครับ
โอ้ยเงียบเลย
ครับ
พายเอาแต่บ่เนี่ย
ไพ่เหรอ
โอ้คือแน่นอนแต่ว่าใส่พายจังไหนบ่เนี่ย
โอ้กับไพ่ใส่หลังไปเลยเนาะ
ใส่เบิ่งนะพายเบิ่งนะโอ้ลงทุนเอาผ้าขาวม้าผืนหนึงเลยซั่นน่ะเงียบเอาเนี่ยพ่นน่ะ
นี่ดี
ไม่
ไปรถบัส
ไฟเด้อบัดเนี่ย <laughs> นี่ครับได้สาวใหม่แล้ว <laughs> โอ้ลงทุนเอาผ้าขาวม้าผืนหนึ่งเลยเอา
นี่แหละเวลาเขาขึ้นรถมันว่าจะเทียบมาอย่างเขาก็หอยไป
โอ้
เอ๊ะ
บ่จังได๋สาวแพงเนาะ
หอยไว้ที่ละ หายังรัดไปก็หอยไว้ เพราะว่าจังสี่อย่างมันแตกน้ำใช่
ยังวะ เฮ็ดดีๆเอานี่แหละ สาวขาดทุนตัวเนี่ยสาวเนี่ย บ่แม่นคุณพ่อเด้ครับผมพี่ได้ขาดทุนสาวเนี่ย อ่ะโอเค ถือว่าอ่ะก็มื้อนี้นะครับก็ถือว่าหมานแล้วก็ตามตัวหมายให้คุณพ่อได้สำเร็จแล้วก็ จังว่ากันสาวเล็กก็คือสิบ่ได้ใส่อีกติบัดเนี่ย
เอาเดี๋ยวกันห้าไปสองตัวเดี๋ยวไปนะ
โอ้เอาไปสองตัวก็ได้ใส่คือว่าแล้วแต่ว่า บัดนี้ก็สิ หัดใส่สาวซื้อแล้วครับบัดนี้มันจังเบากว่ากัน
บอกอยู่แต่ว่าสาวเหล็กปลอดภัยกว่า
ยังมาแม่นแล้ว ปลอดภัย
สาวนี่หาตั้งแต่กันแล่นจืด
นั่นน่ะคันเอาไว้พอดีก็ย่านรูดลงขึ้นมาแล้วเนาะ
นั่น
อ่ะเดี๋ยว นี่แหละครับมื้อนี้กับมีประมาณนี้แหละครับผมงานพะเนียดก็โจมแล้วอันหนึ่งกับอีกเครื่องอัน <laughs> บ่ทันแล้วเบิด เดี๋ยว จังไดก็สิมาอัปเดตงานให้เบิ่งเรื่อยๆครับผู้อาจารย์คุณพ่อที่ว่ารออยู่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะครับผมก็มื้อนี้เอ้าก็ ประมาณนี้ครับกับคลิปนี้นะครับเนาะก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องของมาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับพ่อเฉลียนขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ